สวัสดีครับพี่น้องครับครัวบ้านอีสานพาแซบครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอ่อมกบครับ กบตัวใหญ่ๆครับใส่ผักกะแยงครับ เอามาแตะบ้านครับกบกบเลี้ยงครับ แม่เราเลี้ยงอันนี้ก็ เอามาปลูกไว้ครับเอามาแตะบ้านให้กันครับผักกะแยงครับ ใส่ผักหลายอย่างครับมื้อนี้เมนูวันหยุดครับ ใส่บักบวบใส่ อันผักกะจ่อนครับ ผักชีลาวครับ ผักอีตูนะครับต้นหอม นะครับใส่บะเขือนะครับ เมนูวันหยุดครับมื้อนี้มาครับพี่น้องครับ อ่อมกบครับผม ครับต่อไปก็ สับ สับกบเฮาครับ เครื่องในเดี๋ยวมันเละนะครับเดี๋ยวเราเอาเครื่องในมันออกก่อน กบเลี้ยงมันสิหลายนิดนึงครับ สับชิ้น ครับต่อไปก็ ตำเครื่องครับ พริกแห้งหอมแดงพริกสดนะครับแล้วก็ หอมแดงเอ้ยแล้วก็เกลือครับ สามอย่างครับใครอยากใส่กระเทียมก็ได้ครับ โขลกบ่ต้องละเอียดแห้งครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ตะไคร้สองต้นครับ หั่นเป็นท่อนแบบนี้ครับ ใส่กบของเรา หลังจากที่เราเตรียมเครื่องเรียบร้อย ใส่เครื่องตำลงไปเลย เดี๋ยวเราจะใส่น้ำ ล้างโคก คั่วให้มันเข้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกนะครับ เดี๋ยวถึงไฟแห้งครับ ไฟไฟอ่อนนิดนึง ใส่น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าแกง นี่ก็มาตรบานครับ น้ำปลาร้าแม่เฮ็ดเองครับ เพิ่มความเข้มข้นครับ เดือดอีกรอบนึงก็ใส่น้ำครับ น้ำล้างครก ของเรา ที่นี่ก็เตรียมผักครับ เดี๋ยวเอาตัวที่สุกยากใส่ก่อนครับ ก็คือบวบกับ บักเขือครับ อันง่ายๆเลยครับ บ่ต้องอิหยังหลาย บวบมันก็ อ่อนอยู่ครับ แป๊บเดียวก็เปื่อย อ่อน สูตรผักหลายๆครับมื้อนี้ เขือกับบวบเดี๋ยวเราใส่พร้อมกัน พิเศษผัก อ้าว ปล่อยทิ้งไปเลยครับบัดนี้ เปื่อยหมดแล้วครับบัดนี้ ตามด้วยกระจ้อนครับ ผักเยอะๆ เหลืออีกสามผักหมดเลยครับ เดือดปุ๊บๆแล้วครับ เมื่อกี้ใส่ต้นหอมใส่หัวลงไปก่อนครับ ต้นมันเดี๋ยวจังใส่พร้อมกันกับผักไอ้ ผักตูผักซีลาว แล้วก็ ผักขะแยงครับ เปื่อยแล้วครับทุกอย่าง ชิมรสครับ อืมอร่อย เข้มข้น นัวพอดีเลย เพราะว่าเขาใส่เกลือไป ตอนเขาตำเครื่องนะครับ ปลาแดกนี่ผมก็ใส่น้ำปลาผสม อีกนิดนึง อาจจะได้เติมน้ำอีกนิดนึง จึงจะได้สดนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดือดอีกรอบนึง ก็จังสิใส่ผักที่เหลือครับ ผักขะแยงครับ อีตูลาวครับ ต้นหอม ผักชีลาวครับ แป๊บหนึ่งกับเป็นอันเสร็จครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วครับลืม เพื่อความเข้มข้นครับตอนเราปิดไฟแล้วปิดเตาแล้วนะครับ ใส่ผงนัวครับ ตามด้วยผักที่เหลือครับ ผักขะแยง ชีต้นหอม ผักข้าวซุปนิดนึงครับบ่ต้องเปื่อย อร่อย ปิดเตาครับ ปิดเตาแล้วก็ ใส่ข้าวคั่วครับ น้ำก็จะเข้มข้นครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ตอนปิดเตานะครับ น้ำเข้มข้นเลยล่ะทีนี้ เรียบร้อยครับผม ขออนุญาตชิมอีกรอบ ใส่ข้าวคั่วครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับบัดนี้ แต่ว่าบ่ได้ใส่ลูกโดด บ่มีลูกโดด เรียบร้อยครับ อ่อมกบเฮา เบิ่งไกลๆครับพี่น้อง ยั่วๆครับ ยั่วๆครับ นี่ครับ น้ำเข้มข้นครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ